สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมาเปรียบเทียบสเปคมือถือกับทั้ง 2 ตัวนี้กับงบเรท 2,000 นะครับ กับเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 และก็เจ้าตัว Infinix Smart 10 นะครับ จะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ กับทั้ง 2 ตัวนี้ผมบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวสเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่โคตรคุ้มจริงครับ กับ Tecno และ Infinix ในปี 2025 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรุ่นน้องเล็กสุด แต่บอกเลยว่า CPU หน้าจอลำโพง ถือว่าให้มาจัดเต็มมากนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับเพราะพี่ก็กดซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้า แอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน กับตัวนี้ราคาเต็มของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 คือ 2,490 ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 2,000 นะครับ แล้วก็ตัว Infinix Smart 10 ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ราคา 2,490 ตอนนี้อยู่ที่ราคา 2,090 บาทนะครับ ถือว่าราคากับเรทประมาณ 2,000 ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงกับทั้ง 2 ตัวนี้ผมสามารถรอชมคลิปแกะกล่องของพีกับทั้ง 2 ตัวนี้ที่ช่องของพีได้นะครับ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างกับทั้ง 2 ตัวนี้ผมในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอทั้งคู่ให้มาเป็นหน้าจอ 120 เฮิรตซ์ทัชกดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งพี่เคยสัมผัส Infinix Smart 10 มาบอกเลยว่าหน้าจอลื่นจริงครับ Tecno Spark Go 2 บอกเลยว่าไม่แตกต่างกันมาก กับหน้าจอให้มา 6.67 นิ้ว กล้องหน้าแบบเจาะรูสับพีนะ งบเรท 2,000 ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรถือว่าน่าใช้งานจริงกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่กล้องหน้าก็สวย หน้าจอก็ปรับ refresh เป็น 60 ก็ได้ 120 เฮิรตซ์ก็ได้ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับสเปคของตัวหน้าจอของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ มาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างสับตัวกล้องหลังของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 นะครับ จะมีกล้องหลังที่ 13 ล้าน มี auto focus กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหน้าแบบเจาะรูนะครับ ก็ถือว่าสเปคให้มาดีจริงของ Tecno Spark Go 2 แถมมีตัว AI Camera จากตัว Tecno AI ให้เรามาสับตัว Infinix Smart 10 นะครับ ผมตัวนี้กล้องหลังให้มา 8 ล้าน มี auto focus กล้องหน้า 8 ล้านนะครับ แล้วก็หน้าเจาะรูด้วย พี่เคยสัมผัสตัว Infinix Smart 10 มา บอกเลยว่าใช้งานออกมาถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย กับสเปคทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากมองพี่นะ กล้องถือว่าคุณภาพไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ระหว่างตัว Tecno Spark Go 2 แล้วก็ Infinix Smart 10 นะครับสำหรับ CPU เนาะทั้ง 2 ตัวถือว่าทำ CPU ออกมาได้ คือเหมือนกันหมดเลยนะครับผมกับ CPU ให้มาคือ CPU Unisoc T7250 นะครับ เป็น CPU แบบตัว Octa Core ความเร็ว 1.8 GHz กับตัวนี้คะแนน AnTuTu อยู่ที่ 265,000 คะแนนโดยประมาณนะครับ ซึ่งตัว Tecno Spark Go 2 แล้วก็ Infinix Smart 10 ใช้ตัว CPU แบบเดียวกันทำให้ในการจัดการความร้อนจัดการแบตเตอรี่ถือว่าทำออกมาได้เพียงพอมาก 1 วันเพียงพอมากกับแบตตัวของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วให้มา 15 วัตต์ ตัว Infinix Smart 10 กับแบตให้มาตัวนี้คือ 5,000 มิลลิแอมป์เหมือนกัน ชาร์จเร็วคือ 15 วัตต์ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวแบต ซึ่งสำหรับพีนะ พี่เคยสัมผัสทั้ง 2 ตัวนี้ Infinix Smart 10 มา ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งตัวสเปคของ Tecno Spark Go 2 สพีก็ไม่ได้แตกต่างกับ Go 1 มาทำให้รู้สึกว่าแบต 5,000 ทั้ง 2 นี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า work มากนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือเรื่องแบตเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงสับตัวลำโพงทั้ง 2 ตัวนี้ลำโพงพีให้เท่ากันนะครับ เพราะว่าลำโพงเป็นลำโพงคู่ล่างกับบนนะครับ แล้วก็ลำโพงสามารถปรับตัว Equalizer ในการปรับเปลี่ยนของลำโพงได้ หรือว่า Custom Equalizer ตามที่เราต้องการได้ลำโพงคือให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวลำโพงคือแบบตัว DTS นะครับ ถือว่าลำโพงให้มาดีจริงอันนี้พี่ขอชื่นชมกับลำโพงคู่ ซึ่งพี่เคยสัมผัสตัว Smart 10 มาลำโพงเสียงเบสเสียงกลาง ถือว่าให้มาดีพอสมควรเลยกับคุณภาพของลำโพงนะครับ บอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้คือ work มากหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับลำโพงคือสุดยอดจริงครับผม คือบอกเลยว่า Tecno Spark Go 2 เนี่ย คือ Feeling พีไปจับมาแล้วแหละ บอกเลยว่า Feeling ของตัว Body ทำออกมาได้ดีมาก ในส่วนของระบบนะ ก็ใช้ตัว Android 15 กับทั้ง 2 ตัวนี้ ในการปัดในการกดในการเปลี่ยนไอคอนต่างๆ ก็ถือว่าเปลี่ยนได้ง่ายจริงครับ ถือว่า Tecno Spark Go 2 ตัวใหม่แล้วก็ Infinix Smart 10 ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควร อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวสเปคของตัว Android หรือว่าระบบนะครับผมในการใช้งานที่พี่เคยสัมผัสมานะครับ ในส่วนของตัวความจุหรือว่าแรมนะครับหรือว่า ROM นะครับ ตัวของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 จะมีความจุที่ให้มาเริ่มต้นคือ64 กิกแล้วก็110กิกนะครับผมกับตัวแรมให้มาแรม4กิกบวกเพิ่ม4กิกเป็น8กิกทั้งหน่วยความจำของตัวเครื่องหรือว่าความจำ ROM 64 กับ 128 ผมสำหรับตัว Infinix Smart 10 ก็ให้หน่วยความจำมาแรม3กิกบวกเพิ่ม3กิกกับรุ่น base model คือรุ่น 64 นะครับ แล้วก็แรม4กิกบวกเพิ่ม4กิกกับรุ่นที่มีความจุ 118 กิกก็ถือว่าให้มามีความใกล้เคียงกันประมาณ แต่รุ่นเริ่มต้นของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 จะให้ได้แรมมาเยอะกว่า Infinix Smart 10 บอกเลยว่าใช้งานจริงๆ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แค่แรมแค่1กิกที่แตกต่างกัน ส่วนตัวก็ถือว่าให้ทั้ง 2 ตัวคะแนนสูสีกันนะผม ทั้งคู่สามารถทำการ ป้องกันฝุ่น ป้องกันน้ำที่มาตรฐานในการป้องกันคือ IP64 ถือว่า Tecno Spark Go 2 ทำ body ออกมาในการป้องกันน้ำถือว่ามาตรฐานตัวนี้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ Infinix Smart 10 อันนี้ขึ้นชื่อในแบรนด์ที่มีการป้องกัน แล้วก็ซับแรงในการป้องกันในการตกกระแทก ถือว่า Infinix ก็ทำออกมาได้ดีมาก ในส่วนการดีไซน์เนาะความบางของตัวเครื่องบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีความบางบางเพียง 8.25 มิลลิเมตรทั้งตัว Tecno Spark Go 2 แล้วก็ Infinix Smart 10 นะครับ น้ำหนักของ body คือเฉลี่ยประมาณ 200 กรัมนะครับ ก็ถือว่าทำ body ในการพกพา แล้วก็มีปุ่ม power สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ทั้งของตัวถือว่าทำได้นะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งดีไซน์ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมาก สังเกตตรงโมดูลกล้องนะครับ ถ้าตัว Infinix นะครับผมจะมีเป็นเหลี่ยมๆถ้าเป็นของตัว Tecno นะครับผม Spark Go 2 จะมีความโค้งมนบริเวณโมดูลกล้องนะครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวโมดูลกล้องก็ถือว่าน่าใช้งานอ่ะ มุมมองพีนะก็ถือว่าดูดีอ่ะ กับตัวดีไซน์แล้วก็สเปคก็ถือว่าให้มาดีมากสรุปว่าคำว่าทั้ง 2 ตัวนี้มันเหมือนกันไหม ก็คือง่ายๆเลยคือมันเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือจะมีความแตกต่างกันแค่กล้องนะครับกล้องหลังของเจ้าตัว Tecno Spark Go 2 13 ล้าน Auto Focus Infinix 10 ล้าน Auto Focus นอกนั้นเหมือนกันเลย แบตให้มา 5,000 Fast Charge 15 วัตต์นะครับ แล้วก็ชิปตัวนี้ให้มา Unisoc T7250 Octa Core เล่นเกมถือว่าสบายหายห่วง หน้าจอ 120 Hz หน้าจอให้มาสู้แสงเหมือนกันเลย หน้าจอใหญ่ 6.67 นิ้ว ลำโพงคู่ DTS เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ได้กันฝุ่นกันน้ำ IP54 ชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ทุกอย่างคือเหมือนกัน ดีไซน์ของขอบจอของ body มีปุ่ม power สแกนมือได้ ปลดล็อกใบหน้าได้ทุกอย่างคือเหมือนกันนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ทั้ง 2 ตัวนี้ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวคือมันเหมือนกันและสเปคให้มาก็ถือว่าจัดเต็ม คือคุ้มทั้ง 2 ตัวครับผมกับงบ rate 2,000 บอกเลยว่าคุ้มมากจาก PrePlay ครับ